มาอยู่ในสนามน,นะครับตองครับถือโอกาสมาแอบนั่งก่อนเลยฮะโอ้สนามหน้านอนจริงๆิครับ <laughs> ไ้หน้าเล่นบอลเลยครับหน้านอนรู <c oughs> ้สึกว่าจะเนียนแบบเหมือนกับหญ้าขึ้นเขียวมากเลยหลังจากที่ปรับปรุงมา<อ>มาได้สักพักหนึ่งแล้วก็คือตอนนี้ก็ถ้าที่เห็นก็คงจะรอให้หญ้ามันขึ้นเยอะกว่านี้ให้มันขึ้นมาเสมอกันก่อนแล้วก็ <c oughs> เขาน่าจะตัดทีเดียวแล้วก็ <c oughs> ให้มันเป็นสภาพเรียบเท่ากันหมด <c oughs> แต่ถ้าแค่นี้ก็บางทีก็เล่นได้แล้วใช่ไหมครับเล่นได้แล้วครับก็คงจะดี ดีดีมากเลยครับตอนนี้ก็แต่ว่าอาจจะมีไม่เท่ากันนิดนหน่อยหแต่ว่าก็เล่นได้ครับตอนนี้ถ้าพูดถึงคุณภาพของย้าเป็นไงครับตองเท่าที่เคยสัมผัสมาหลายสนามอ่อดีมากเลยครับก็ก็คือมันเป็นญ่าแบบว่าผมคิดว่าย้าอย่างนี้ไม่คันนะครับมันมันไม่น่าจะคันแล้วก็คือก็ก็นุ่มดีครับผมว่าผมคิดว่ามันก็น่าจะเล่นแล้วน่าจะสนุกเต็มที่กับฟุตบอลดีครับ คล้ายๆกับที่ฮาโลไหมครับใช่ครับคล้ายๆก,<อ>กันเลยก็<อ>ผมคิดว่าน่าจะเป็นยาแบบเดียวกันมันจะหนืดๆนิดนึงเวลาตัวลงไปกิ้งๆอย่างผมเป็นตูเงี้ย<อ>คือเวลาที่ฮาโลเงี้ยเวลาผมไปซ้อมเวลาพุ่งไปมันจะแบบมีหนื่นๆนิดนึงแต่ว่าคือเหมือนกับต่างประเทศเลยครับ้าแบบนี้ต้องเคยไปที่แอฟริกาครับตอนที่อุ่นเครื่องกับเจ้าภาพบอลโลกครับยากขาเป็นยังไงครับมันตอนนั้นยาจะจะคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเหมือนมันเหมือนกับว่ามันจะห่างกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะไม่แน่นเท่าอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยรว่าอันนี้น่าจะดีกว่าน่าจะแน่นกว่าวันนี้มาพูดถึงอาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หลังจากที่ไปหาหมอล่าสุดเมื่อประมาณไม่กี่วันที่ผ่านมาหมอว่าไงครับตองผมได้ไปหาหมอวันที่สามสิบสามสิบกสมสิบกกราก็ตอนนี้ก็พอเอ็กซเรย์ดูอะไรแล้วเขาเาก็บอกว่าโอเคแล้วไม่ไม่มีปัญหาแล,แล้วก็อตอนนี้ก็ให้เริ่มกลับไปซ้อมหนักขึ้นแล้วก็ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็คือเมื่อ2วันที่แล้วผมก็เริ่มซ้อมหนักแล้วก็คือเหมือนกับเริ่มกลับมาใส่ถุงมือแล้วก็ให้ให้ให้โค้ดให้อะไรยิงให้รับมากขึ้นก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ตอนนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บของตรงที่เคยแตกเคยเจ็บแล้วก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เหมือนกับว่าจะได้ซ้อมขึ้นไปหนักขึ้นอีกแล้วก็เหมือนกับรอให้ตัวเองเพร้อมเมื่อไหร่ก็น่าจะกลับมาลงสนามได้เหมือนเดิม,ม,ม,มแล้วพูดถึงการได้ฝึกซ้อมกับโค้ดมิลันเป็นยังไงบ้างครับตอง เขามาจากมีร้านนี่มาจากาเซอร์เบียประเทศ<ม>เซอร์เบียครับก,ก็อายุประมาณส0กว่าเกือบจะส4ี่อะไรเงี้ยเขาเขาเป็นเขาเป็นโค้ชสไตล์ยุโรปเลยครับ<ม>ก็คือแบบประมาณว่าแบบฝึกรูปแบบฝึกแล้วก็ท่าทางเวลาเขาทําไม่ดูเนี่ยคือคือเหมือนกับว่าสไตล์ยุโรปยังไงงนะน<ม>ที่เราเคยเห็นจากจากาคลิปวิดีโอประตูที่เขาฝึกมาในต่างประเทศก็เป็นสิ่งที่ดีที่ เหมือนกับว่าได้ได้เรียนรู้อะไรใหม่สไตล์ใหม่แล้วก็ได้ดูท่าทางลักษณะที่แบบเหมือนกับว่าเป็นสิ่งของสไตล์ยุโรปก,ก็ก็เหมือนกับดูแล้วก็จําอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าจะได้มาปรปับปรุงกับตัวเองถือว่าหนักไหมหนักไหมครับก็ตอนแรกที่เขามาวันแรกเนี่ยตอนนี้ผมซ้อมนะเหมือนจะไม่หนักเห <laughs> มือนจะไม่หนักเลยจริงครับเขาบอกว่าให้ซ้อมสบายๆนะเหนือยบอกเขาได้นะเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเขาจะให้วิ่งจอกๆรอบนึงแล้วก็กลับมาซ้อมใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย พอหลังๆนี้ไม่ถามไม่ถามแล้วเมื่อสองวันที่แล้วแบบโอ้โหขาลากเลยโอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมากครับผมและอธัธยาศัยของมิลานเขาเป็นคนยังไงฮะเออ,อสไตล์ฝรั่งครับประมาณว่าคุยเล่นแล้วก็หยอกล้อแบบเป็นกันเองครับผมก็สไตล์อย่างนั้นอยู่แล้วทีนี้มาพูดถึงผู้สาประตูตอนนี้ในทีมมีสามคนต้องบอกว่าเก่งๆกันทั้งนั้นมันทําให้ตองกดดันเพิ่มมากขึ้นไหมครับหรือเป็นแรงผลักดันตัวเองมากกว่าอม มันผมว่ามันเป็นแ,บบแรงผลักดันมากกว่าก็คือก็คือทีมฟุตบอลเนี่ยคือเขาก็ต้องหาใครที่ดีๆเข้ามาเสริมอยู่แล้วก็ก็เป็นเหมือนว่าคนเก่าเนี่ยก็ต้องก็ต้องพยายามแอคทีฟตัวเองพัฒนาตัวเองให้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะแบบเหมือนกับว่าก็ถ้ามอว่าอยากจะลงไปเล่นใส่ใบคนเนี่ยก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็คือเป็นการแข่งขันกันยังไงทุกคนต้องแข่งขันกันในทีมอยู่แล้วครับผมคิดว่าจะกลับมาได้แบบไหนครับตองสามารถเล่นได้จริงๆริง ตอนนี้ผมเริ่มซ้อมก็น่าจะสักประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกือบจะ90เปอร์เซ็นต์ครับก็คิดว่าประมาณสักประมาณอีกสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะน่าจะโอเคสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ครับก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็น่าจะน่าจะจบแค่ว่า2ออาทิตย์นี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับ แล้วอยู่ที่ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลงนั้นอยู่ที่โค้ด <c oughs> <c oughs> ที่ว่าหลายคนก็เอาใจช่วยให้ตอนกลับมาเป็นเที่วตูวบินได้เหมือนเดิมน,นะครับก็อยากจะขอบคุณแฟนแฟนบอลทุกคนที่เหมือนกับว่าให้กําลังใจผมตลอดเวลาที่ผมเจ็บหรือว่าเวลาที่ผมไม่ว่าจะผมจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็คือเหมือนกับว่าคอยให้กําลังใจผมตลอดมาก็อยากจะขอบคุณตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ